ว่าอย่ามองว่าเป็นคู่ขัดแย้งกันเลยไม่ว่าจะสายพุทธวจนะหรือสายพระไตรปิฎกที่ศึกษาคัมภีร์หลายๆชั้นน่ะ
อืม
มาจับมือกันดีกว่าแล้วทำงานกันเพื่อพระพุทธศาสนาหนูว่าจะเป็นประโยชน์คือชี้โทษแล้วก็หาทางออกร่วมกันดีกว่าไม่ใช่ชี้โทษโดยมองว่า อีกฝ่ายคือปฏิปักษ์ต่อกันน่ะหนูว่ามันไม่ได้อะไรหรอก
อย่างเห็นตอนนี้ค่ะแพรรี่ที่เป็นเหมือนกับพระเอง
ค่ะ
tag team กันมาเปิดศึกกับฆราวาส
เยอะเลยจนหนูตกใจ
ทำไมอู้สี่รูปนี่ทำในมุมแพรรี่ถือว่าเยอะไป
ที่เขาใช้ชื่อว่าอเวนเจอร์ด้วยนะแต่พระท่านคงไม่ได้ตั้งให้ตัวท่านหรอกใครก็ไปตั้งให้หนูว่ามันก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันน่าสนใจดีแล้วก็สำหรับหนูหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีใครสักคนหนึ่งที่ออกมามี
ค่ะ
action อะไรที่มันค่อนข้างรุนแรงที่มันเป็นกระแสมันก็ต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะอาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์เบียร์ต้องยอมรับว่าวิธีการพูดธรรมะของแกเนี่ยมันได้รับความสนใจมากๆจาก คนพุทธกลุ่มใหญ่ในสังคมและพอมันได้รับความสนใจมากมันก็มีทั้งส่วนที่เป็นคุณมีส่วนที่เป็นโทษหนูก็ไม่ได้มองว่าพระที่ท่านออกมาท่านจะมีเจตนาที่มันมุ่งร้ายหรืออะไรสักทีเดียวท่านก็มาท้วงติงในมุมของท่านอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยสุดท้ายแล้วหนูไม่อยากให้มันเป็นการท้วงติงที่มีแต่เรื่องการเพ่งโทษกันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่อย่างอาจารย์สมบูรณ์อย่างพระมหาสมบูรณ์ที่มาวันนี้ท่านก็น่ารักอาจารย์เบียร์ก็นับถือนะอาจารย์สมบูรณ์ท่านก็ยังอยากแบบว่าอาจารย์เบียร์บอกว่าอยากจะไปกราบท่านไปขอคำชี้แนะเพราะอาจารย์เบียร์ก็รู้สึกว่าหลายเรื่องที่อาจารย์สมบูรณ์ท้วงติงอ่ะแกก็ผิดจริงๆพลาดจริงๆจะด้วยการที่ศึกษาไม่ครอบคลุมหรืออะไรก็ตามหรือว่าถ้าเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยน่ารัก
อืม
แต่ไม่ใช่เป็นบรรยากาศมาโวยวายกล่าวหาว่าอันนู้นอันนี้อย่างท่านสันติก็ดูจะแบบ action เยอะไปนิดนึงแต่จริงๆท่านไม่ได้มีอะไรนะพอฟังท่านจริงๆแล้วท่านไม่ได้มีอะไรเลยไม่มีอะไรหรอก
อ่า อืมเห็นตอนแพรรี่อยู่ในรายการบอกว่าให้ขอดูเหมือนกับบาลีที่ท่านพยายามจะบอก
ขอดูพระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกอ่ะ
ที่เอามาแต่ปรากฏว่ามันเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย
อ่า อ่า
ท่านไม่ได้เรียนบาลีท่านจะอ่านบาลีได้ไงตัวท่านเองก็ไม่ได้จบปริญญาเก้าอ่ะ
อืม
ถ้าท่านจบปริญญาเก้าศึกษาบาลีจนจบหลักสูตรแล้วท่านอ่านภาษาบาลีหนูก็จะฟังท่านที่ท่านท้วงอาจารย์เบียร์แต่ตัวเองก็ยังไม่ได้ศึกษาจบแค่ปท 1-2 อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเองก็อ่านธรรมะอ่านพระไตรปิฎกเวอร์ชันภาษาไทยก็ก่อนจะว่าคนอื่นเราก็ต้องมองย้อนดูตัวเราเลยขนาดตัวเราก็ยังไม่ได้แตกฉานเลยอะไรเงี้ยจะมาคาดคั้นเอาจากฆราวาสที่เขาแบบต้องทำมาหากินฆราวาสที่เขามีเวลาที่จะศึกษาธรรมะน้อยแต่ขนาดน้อยเขายังศึกษาได้ขนาดนี้ก็ดีขนาดไหนแล้วแทนที่จะชื่นชมเขาเอ้ากลับมาตำหนิเขาจะให้เขาท่องศีลแปดเป็นบาลีอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มึงรู้ว่ามันก็ตลก
อืมในมุมแพรรี่มองว่าเรื่องของการสอนธรรมะบิดเบี้ยวเนี่ยมันจะต้องเป็นมุมไหนที่มันจะบิดเบี้ยว
ค่ะ บิดเบี้ยวคือสอนผิดธรรมไปเลยสอนผิดธรรมสอนผิดวินัยธรรมะว่าอย่างนี้ไปสอนอีกแบบนึงสอนธรรมที่เป็นกุศลให้เป็นอกุศล
ค่ะ อืม
สอนสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าธรรมสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าวินัยนี่แหละเรียกว่าบิดเบี้ยว
อืม
แต่ไม่ใช่ด้วยการที่ว่า มีข้อเล็กๆน้อยๆคำบางทีเป็นแค่คำแปลผิดหรือว่าการพูดในบริบทบางบริบทก็ไปตัดมาแล้วก็ชวนให้เข้าใจกันผิดหนูว่าอย่างเงี้ยมันหยุมหยิมไป
อืมอืม
หนูหยุมหยิมไปแต่ถ้าหนูไม่ได้ปกป้องอาจารย์เบียร์นะถ้าวันไหนอาจารย์เบียร์สอนผิดจริงๆสอนผิดหลักอันเนี้ยธรรมะในพระไตรปิฎกว่าอย่างนี้อาจารย์เบียร์ดันไปพูดอีกอย่างนึงแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดที่
ค่ะ
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วทำให้คนพูดเข้าใจคลาดเคลื่อนอันเนี้ยไม่ต้องรอให้คนอื่นหรอกหนูก็จะช่วยติงช่วยอะไร
อืมอืม
ถ้าอย่างนั้นในมุมของแพรรี่เนี่ย อาจารย์เบียร์ควรจะปรับอะไรเพิ่มครับตอนนี้
ก็รับฟังก็ดีนะครับหมายถึงท่าทีก็อาจจะแบบนุ่มนวลขึ้นแล้วก็ no สน no care คอมเมนต์ที่แบบว่าเข้ามาปั่นน่ะใช่ไหมเพราะว่าอาจารย์เบียร์แกไลฟ์ทีคนดูเยอะหลายหมื่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีคอมเมนต์ปั่นและคอมเมนต์ปั่นเนี่ยมันสำคัญที่สุดเพราะว่ามันปั่นปุ๊บอาจารย์เบียร์ตอบโต้คนน่ะคนในโซเชียลมันสนใจแค่ยอดวิวยอดแชร์มันก็จะตัดตรงนี้ไปให้มันเกิดเป็นดราม่าเกิดเป็นประเด็นหนูว่าถ้าอาจารย์เบียร์ระมัดระวังได้ไม่ใช่หนูไม่ได้มีปัญหากับการพูดมึงกูนะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นคำหยาบขนาดนั้นน่ะมันถ้ามันด่าแบบหนูขนาดหนูยังรู้สึกว่าเวลาหนูพูดอ่ะหนูหยาบกว่าอาจารย์เบียร์ด้วยซ้ำไปนะหนูค่อนข้างตรงกว่าและหยาบกว่าอาจารย์เบียร์ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าให้ระวังอันนี้แหละการถูกยั่วอารมณ์อ่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
มนุษย์ปุถุชนนะหนูก็ยังเป็นเลยเวลาไปคนมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็คนดูเราเยอะเราก็ปล่อยผ่านไอ้คอมเมนต์ไอ้ toxic พวกนี้ไปแล้วก็มุ่งคุยกับคนที่เข้ามาถามเราแล้วได้ประโยชน์จริงๆหนูว่าเนี้ยมันก็จะลดการดราม่าได้เพราะว่ามันก็จะไม่มีคนตัดคลิปตัดอะไรไปปั่นไงหลักๆอ่ะมันไม่ได้มาจากอาจารย์เบียร์นะ
อืม อืม
มันมาจากคนที่ เข้าไปฟังแล้วมันก็ไปตัดคลิปตัดอะไรเพื่อเอาไปปั่นไปสร้างยอดวิวใน
ค่ะ
ช่องของมัน
อืม
อันนี้ต้องระวัง
และอย่างเรื่องของการใช้คำหยาบที่พระท่านมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะแพรรี่มองยังไงคะ
เมื่อกี้คุยกันในรายการเข้าใจตรงกันแล้วว่าการสอนธรรมของอาจารย์เบียร์มันมีหลายบริบท
อืม
ก็คือในบริบทของการไลฟ์มันไม่ใช่เป็นการสอนธรรมเสียทีเดียวมันไม่ใช่เป็นการแสดงธรรมแต่มันเป็นเผนของอาจารย์วัฒนาท่านใช้คำว่าธรรมมีกถาคือพูดคุยกันในลักษณะทั่วไปมันก็มีการหยอกล้อกันเหมือน
อืมอืม อืม
feel เพื่อนพี่น้องคุยกันอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แต่ วันถ้าอาจารย์เบียร์ต้องไปแบบแสดงธรรมอะไรนั่นที่จริงจังมีคนเชิญไปงานศพบ้างเดี๋ยวนี้ก็มีใช่ไหม
ค่ะ
งานศพไม่นิมนต์พระแล้วนะนิมนต์อาจารย์เบียร์ไปเทศน์งงเหมือนกันนะ
อืม
ไปบรรยายตามงานศพได้หมดใคร
ได้ ได้
คนแสดงธรรมไม่จำเป็นต้องเป็นพระอย่างเดียวฆราวาสผู้รู้ธรรมมีธรรมก็สามารถแสดงธรรมได้หมดมีได้หมดก็อาจารย์เบียร์ก็จะบอกเวลาไป
ค่ะ
feel แบบทางการแกก็จะจริงจังไม่ได้ว่าไปเล่นด่ามึงกูอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ ค่ะ
ทีนี้คลิปปัญหาในรายการครับคุณแพร
อืม
ค่ะ
รี่ ที่เหมือนกับว่ามีคนเอาไปตัดแล้วมีการเข้าใจผิดอะไรกันแบบนี้จะป้องกันยังไงเพราะว่าเหมือนทางช่องพระสันติเขาก็เน้นเรื่อง
ยาก หนูว่ายากแต่ถ้า หนูก็งงกับอาจารย์สันติเหมือนกันนะคือแกก็น่าจะเข้าใจว่าโอเคมันเป็นคนตื่นทำ V1 V2 V3 อะไรก็จริงแหละแต่มันไม่ใช่ช่องเขาไง
อืมอืม อ่า
ก็ถ้าไม่ใช่ช่องเขาเราเป็นพระเราก็ต้องมีโยนิโสมนสิการมากกว่าชาวบ้านรู้ว่าไม่ใช่อาจารย์เบียร์ไม่ใช่เป็นคนตัดถ้าอาจารย์เบียร์ตัดเองตั้งช่องเองอันนี้เราจะเข้าใจได้ว่าเจตนามุ่งหวังอะไร
อืมอืมอืม
แต่แกไม่ได้เป็นคนตัดไงคนอื่นมันตัด ก็น่าจะให้ความเป็นธรรมกับอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์เขาไม่ได้ตัดเราลองไปฟังตัวเต็มดูไหมที่เขาพูดเต็มๆเขาเรียกคำว่าเบียร์ตั้นๆนะ
อืม ค่ะ
เบียร์พูดว่ายังไงอะไรไปดูตัวเต็มแล้วก็จะได้รู้ว่าในบริบทที่เขาพูดครบถ้วนไหมไม่ใช่ฟังแต่ที่ประเด็นนะตอนนี้ที่หนูเห็นนะหลายๆคนที่ออกมาท้วงจริงอาจารย์เบียร์คือฟังแต่ว่าเขาตัดมา
ค่ะ อ่า
แต่คลิปที่ตัดมาบางช่วงบางตอนมันก็เพิ่มความไม่พอใจไปเพิ่มอะไรที่มันจะชวนให้มีความเข้าใจผิดต่อ
ต่อมา